สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วเช่นเคยครับกับช่อง gotuck Story นะครับ ผมไปนั่งอ่านในกระทู้เกี่ยวกับกลุ่มหนังสือการ์ตูนครับ ผมบอกเลยนะครับว่าเออ เจอประเด็นสาเหตุนี้มันก็ชวนดูปวดใจไม่มากก็น้อยเลยนะครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าหนังสือการ์ตูนของค่าย ned เนี่ยมันมีหนังสือการ์ตูนที่แบบว่าใครหลายๆคนเนี่ยต้องการที่จะ ให้กลับมา reprint เอามากๆครับ สรุปแล้วก็คือทางสำนักพิมพ์เนี่ยเขาก็ได้กลับมา reprint ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าการ reprint ของเขาเนี่ยเขาก็ได้กลับมาขายในเป็นแบบเวอร์ชั่นแพ็กเกจแบบขายแบบเป็นยกแพ็คนะครับ ขายในราคายกแพ็คที่เรียกว่าประมาณ สองพัน กว่าบาทนี่แหละ เท่าที่ผมไปดูในงานมานะครับ เออ เราก็รู้สึกว่า การ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยทางค่าย ned ในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด นี้ที่ผมไปมานะครับ ที่ผมลงคลิปไปก่อนหน้านี้เนี่ย ก็ต้องยอมรับเลยว่า โอ้โห เพื่อนๆน้องๆทุกคนนี่คือแบบให้ความสนใจสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับ นั่นก็คือการ์ตูนเรื่อง monster แต่ว่ามันก็มีอีกหลายสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่อาจจะเรียกว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ไปงานสัปดาห์หนังสือที่ผมพูดมานี่นะครับ ก็คือเรียกได้ง่ายว่าคือเราไม่สะดวกที่จะไปซื้อในงานก็สั่งซื้อทางออนไลน์แหละ เพราะเดี๋ยวนี้ยุคปัจจุบันเนี่ยการสั่งซื้อทางออนไลน์เนี่ย มันเป็นอะไรที่สะดวกสุดแล้วก็ว่าได้แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ดันมีประเด็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้แบบนักสะสมหนังสือการ์ตูนเนี่ยรวมถึงผมเองเนี่ยที่ผมได้เจอเหตุการณ์นี้จากทางเพื่อนๆนะครับ ที่ได้ส่งข้อมูลมามันก็โอ้โหต้องเรียกว่าน่าช้ำใจเหมือนกันนะสำหรับนักสะสมน่ะ คือหนังสือการ์ตูนเรื่อง monster นะครับต้องบอกเลยว่าเออ ราคามันก็ยอมรับเลยนะครับว่ามันก็ไม่ได้ถูกๆนะครับตกไปในราคา สองพัน กว่าบาทนะครับ สองพัน กว่าบาทไม่พอเนี่ยแล้วปรากฏว่า หนังสือที่ได้ทำการสั่งมาเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันดันมีตำหนิที่สภาพรูปเล่มไม่สวยงามนะครับลองดูรูปภาพประกอบตามนี้ได้เลยนะครับ คือเราต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าราคาหนังสือการ์ตูนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแพงอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็คนที่ตั้งใจจะเก็บเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นนักสะสมเป็น book collector เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาต้องการเก็บสะสมนี่คืออย่างน้อยเลยนะครับว่า สภาพรูปเล่มเนี่ยมันจะต้องสมบูรณ์เขาเรียกว่าคือมันต้องไม่ขี้เหร่จนน่าเกลียดเกินไปอ่ะ แต่ดูสภาพรูปเล่มแต่ละเล่มที่เพื่อนๆได้สั่งมาแล้วแบบว่าเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยผมบอกเลยนะครับว่าเออ มันก็น่าช้ำใจนะครับมันอาจจะไม่ต้องถึงแบบ คือมันมองด้วยตาเปล่ามันก็รู้เลยว่าเออมันก็ไม่สมควรที่จะเป็นหนังสือมือหนึ่ง ที่เรียกว่ามีสภาพแบบนี้ได้นะครับ แล้วมันปรากฏว่ามันไม่ได้มีแค่คนคนเดียวนะครับไม่ได้มีแค่เพื่อนๆคนเดียวที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ เพื่อนๆหลายๆคนนะครับเท่าที่ดูในกลุ่มมาเนี่ยก็ก็เจอแบบประสบการณ์เดียวกันครับคือแบบบางเล่มก็ ปกงอปกยับอะไรอย่างเงี้ย มันยับแบบมันคดอะผมก็ไม่เข้าใจว่ามันคดตั้งแต่ทางโรงงานผลิตโดยตรงเลยหรือเปล่านะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นการโดนบีบอัดนะฮะ บีบอัดจนแบบหนังสือปกสวมอะ ปกสวมมันมีรอยงอของกระดาษปกนอกนะครับ เออ ตรงนี้มันก็เราเห็นมันก็รู้สึกแย่นะครับสำหรับหนังสือที่คนที่ตั้งใจจะสะสมอะ อย่างส่วนตัวผมเองเนี่ยมันก็มีหนังสือการ์ตูนที่มันเป็นสภาพอย่างนี้ผมพอเข้าใจนะครับ แต่ว่าหนังสือที่ผมซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นหนังสือที่เรียกว่าขายในราคายกแพ็คนะ ถ้าเป็นในราคายกแพ็คเนี่ยสมมุติว่าราคายกแพ็คขายในราคาเต็มมาอยู่ที่ประมาณ สองพัน ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาขายในราคายกแพ็คในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท อะไรพวกเนี้ย คุณจะยับจะงอจะหักจะงออะไรเนี่ย ผมจะไม่แคร์เลยนะครับสำหรับหนังสือที่มีปัญหาในสภาพรูปเล่มอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย แต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยซื้อหนังสือมาเขาเรียกว่าในซื้อมาในราคาเต็มเนี่ย แล้วปรากฏว่ามันมีแบบรอยหักรอยงอรอยยับรอยยุ่ยยี่ของหน้าปกหนังสือหรืออะไรแบบนี้เนี่ย มันก็ต้องเป็นสิ่งที่รับไม่ได้เป็นทางธรรมดานะครับ มันเคสเนี้ยมันต้องมองมาที่สองสาเหตุนะว่ามันยับมาตั้งแต่ทางโรงงานโดยตรงเลยหรือเปล่าครับ อันนี้ถือว่าสำคัญมากเลยจริงๆนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกการขนส่งนะครับ ก็คือการบริการด้านการขนส่งด้านต่างๆ ในการช่องทางจัดจำหน่ายทางออนไลน์นะครับ ถ้ายับมาจากทางโรงงานโดยตรงเนี่ย ผมว่าทางสำนักพิมพ์เนี่ยต้องมีการควรที่จะเรียกเคลมหนังสือคืนไปนะ เพราะว่าผมบอกเลยนะว่าหลายคนรับไม่ได้นะครับ อย่างส่วนตัวผมเองก็รับไม่ได้นะ สมมุติว่าผมซื้อหนังสือในราคา สองพัน กว่าบาทขึ้นไปเนี่ย แล้วปรากฏว่าผมเจอหนังสือที่มันมันสภาพยับ มันไม่ชวนน่าสะสมอ่ะ เออ ยิ่งเราเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น book collector ด้วยแล้วอ่ะ แล้วเพื่อนๆหลายๆคนที่เป็น book collector นักสะสมหนังสือด้วยกันเนี่ย เจอแบบนี้เนี่ย มันก็โอ้โห ผมว่ามีร้องอ่ะ มีสะอึกนะครับ มีสะอึกจริงๆ คือทางที่ดีนะครับ ทางสำนักพิมพ์เนี่ย ควรที่จะเรียกคืนหนังสือไปนะครับ คนสำหรับคนที่มีปัญหานะ เพราะว่าผมว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็สร้างฐานเครดิตที่ดีขึ้นโดยตรงเลยนะครับ เพราะว่าการเรียกคืนหนังสือไปแล้วก็ส่งเล่มใหม่ อันนี้จะได้ใจชาวนักอ่านแล้วจะทำให้หลายๆคนเนี่ยมีความเชื่อมั่นที่จะสั่งซื้อหนังสือการ์ตูนจากทางสำนักพิมพ์ ned ต่อไปนะ ผมว่านะ เคสนี้มันเป็นกรณีศึกษาที่มันก็น่าสนใจและก็น่าปวดหัวสำหรับนักสะสมนะครับ ลองสำหรับใครที่มองว่าเฮ้ยมันก็แค่หนังสืออ่านน่ะ อ่านอ่านไปเหอะยังไงอ่านเสร็จก็เก็บเข้าที่นะ ผมลองอยากจะถามเพื่อนๆน้องๆนะครับ ที่คิดแบบนี้เนี่ย สมมติว่าเพื่อนๆน้องๆทุกคนเนี่ยไปซื้อโทรศัพท์ iPhone แล้วกันผมยกเป็นตัวอย่างเนี้ย ซื้อโทรศัพท์ iPhone สักเครื่องนึงเนี่ย ในราคา สามหมื่น สี่หมื่น นะครับ แล้วปรากฏว่าตอนที่พนักงานจะเอาของมาให้เพื่อนๆเนี่ย แล้วปรากฏว่า iPhone เครื่องนั้นเนี่ยมันกล่องมันยับยุยี่มันบุบอย่างเงี้ยขึ้นไปนะ ผมถามเพื่อนๆคำเดียวครับ เพื่อนๆน้องๆทุกคนเนี่ยจ่ายเงินในราคา สามสี่ หมื่นเนี่ยอยากจะเก็บอยากจะได้ iPhone เครื่องนี้หรือเปล่าหรือจะขอเคลมขอเปลี่ยนในทันทีนะครับต้องลองชั่งลองลองลองถามคำถามนี้ย้อนตัวเองดูนะครับว่าอยากจะได้ iPhone ที่เราจ่ายเงินในราคา สามสี่ หมื่นที่มีสภาพกล่องบุบกล่องเบี้ยวอย่างเงี้ยหรือจะขอเปลี่ยนเป็นเครื่องใหม่ลองตอบคำถามนี้ดูนะครับว่าเออมันเป็นเชิงเปรียบเทียบเพราะว่าหลายๆคนอาจจะมีประเด็นที่แบบว่าเฮ้ยมันก็หนังสือเนื้อหามันก็แค่ยับแค่ปกแต่เนื้อหาไม่ได้มีอะไรมันก็เหมือนกันนะครับเราจ่ายเงินในราคาที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับเราอย่าลืมว่าเราไม่ได้ไปขอหนังสือใครเขานะครับเราจ่ายเงินทำงานยิ่งเป็นเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับเพื่อนๆน้องๆทุกคนที่เรียกว่าเก็บเงินค่าขนมหรือไม่ก็ทำงานพิเศษมาเพื่อซื้อหนังสืออะไรพวกนี้นะครับบางทีมันไม่ใช่หลักร้อยนะคือถ้ามันเป็นแยกเล่มแล้วเป็นราคาหลักร้อยแล้วมีปัญหาเองเนี่ยมันเป็นความผิดพลาดที่แบบเราซื้อเองเลือกเองเนี่ยอันนี้ผมจะไม่โกรธใครเลยนะครับผมจะไม่โกรธใครเลยแต่ถ้าสมมติว่าเราจ่ายเงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยเราจ่ายเงินไปชำระเงินเรียบร้อยแล้วแล้วทางแบบเราสั่งซื้อหนังสือการ์ตูนแล้วปรากฏว่าหนังสือมันมีการยับขนาดนี้นะผมว่าโอ้โหเคสนี้นี่มันมันหนักหนาพอสมควรเลยนะครับเราผมไม่แน่ใจนะว่าหนังสือการ์ตูนเรื่องอื่นของค่าย ned เนี่ยที่ขายในราคายกแพ็คนะครับมันจะมีประเด็นอย่างนี้อีกหรือเปล่าผมบอกเลยนะว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปอ่ะผมว่าความเชื่อมั่นของนักอ่านรุ่นใหม่ๆหรือรุ่นเก่าที่ต้องการที่จะซื้อเนี่ยผมว่าน่าปวดหัวพอสมควรครับหลายคนนี่ค่อนข้างที่จะซีเรียสมากๆนะสำหรับเป็นนักสะสมหนังสือการ์ตูนแล้วปรากฏว่ารูปเล่มของเราเนี่ยมันมันยับได้ขนาดนี้ผมเห็นบางภาพนะครับโอ้โหน่าเกลียดเลยอ่ะน่าเกลียดเลยผมนึกว่าขายแบบเลหลังอ่ะยิ่งกว่าหนังสือมือสองอ่ะสภาพผมพูดอย่างนี้ดีกว่าทั้งที่เป็นหนังสือที่เรียกว่าพิมพ์ใหม่เลยนะครับรีปริ้นพิมพ์ใหม่ขายยกแพ็คเนี่ยเออก็ต้องมารอดูครับสิ่งที่ผมต้องการเลยครับสำหรับนักสะสมที่สั่งซื้อหนังสือการ์ตูนจากทางค่าย ned จากการสั่งซื้อทางออนไลน์ผมอยากให้บอกเลยนะอยากให้ทำการเรียกคืนนะครับเรียกคืนแล้วก็ส่งเล่มใหม่มาเออสิ่งที่ต้องการนะครับก็เลยบอกเลยนะเพื่อนๆที่มีปัญหานะครับผมแนะนำว่าให้ลองติดต่อไปทางสำนักพิมพ์ ned โดยตรงครับติดต่อทางแอดมินหรือ Messenger เนี่ยแล้วทำการขอเปลี่ยนเคลมเลยนะครับว่าก็ต้องมารอดูแหละว่า ned เขาจะมีคำตอบยังไงนะเพราะว่าโอ้โหเคสนี้นี่บอกเลยว่าเป็นผมอะผมก็ช้ำนะอุตส่าห์เก็บเงินเพื่อมาซื้อหนังสือเนี่ยแล้วเจอสภาพรูปเล่มแบบอย่างนี้ตามตรงอ่ะโอ้รับไม่ได้จริงๆครับรับไม่ได้มากๆก็ลองติดต่อทางสำนักพิมพ์ดูไปนะครับคืออย่าว่าแต่ค่ายนี้อย่างค่ายเดียวนะครับมันก็ควรจะเป็นหลายทุกๆค่ายด้วยที่จะมีแบบมาตรการเดียวกันนะครับเพราะว่ามันสภาพรูปเล่มมันยับอย่างนี้ด้วยแล้วเนี่ยนักสะสมบอกเลยนะว่าเคสอย่างนี้นี่แบบมีการช้ำใจกันอย่างแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆน้องๆคนไหนมีเคสประเด็นนี้เนี่ยก็เรามาพูดคุยในคอมเมนต์กันได้เลยนะครับว่าสั่งซื้อหนังสือการ์ตูนเรื่องอะไรมาแล้วมีเคสไหนที่มันเป็นแบบนี้บ้างของสำนักพิมพ์ไหนบ้างเพราะว่าเราสามารถพูดคุยในคอมเมนต์ได้นะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็เป็นผู้บริโภคนะครับเรา เขาเรียกว่าซื้อหนังสือการ์ตูนมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วยความต้องการของเราเนี่ย แล้วปรากฏว่าเราได้หนังสือที่มันค่อนข้างที่จะแบบสภาพแบบสมบุกสมบันน่ะ มันไม่เหมือนกับเป็นมือหนึ่งอ่ะ ก็ลองมาพูดคุยในคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ คือต้องบอกว่าอยากให้การซื้อหนังสือทางออนไลน์ครับ เป็นการวัดใจสำหรับผู้บริโภคอย่างเราๆนะครับ ว่าเราจะได้หนังสือสภาพดีหรือสภาพแย่แบบไหนนะครับ โอ้โห ถ้าเกิดต้องมีการวัดใจแบบนี้ผมเองก็พูดยากนะ ไม่ขอกล้าเสี่ยงด้วยเลยดีกว่านะแบบนี้เนี่ย คลิปนี้ผมว่าน่าจะเป็นแบบวิทยาทานอย่างหนึ่งนะครับสำหรับนักสะสมที่เจอแบบหนังสือที่มาจากทางสำนักพิมพ์แล้วปรากฏว่าสภาพรูปเล่มเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ โดยที่เราจ่ายเงินแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยก็ต้องมาลองดูแล้วกันนะครับ ใครมีอะไรครับก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลยนะครับ ส่วนตัวคลิปนี้ผมขอตัวลาแค่นี้ไปก่อน สวัสดีครับ